อย,อยู่กับบทเดิมเลยครับ in the year of the snake the aliens the aliens while to I'm may the snake year bring you fortune she and I have a dream we need to make come true รักมันทำไรเลยย้ายมาทำรถรักมันรันทดเลยทำรถประชดรักโอ้โหครับนี่ทำรถประชดรับรถประชดรักก็มา มันเสียแปดแล้วนะนมันจะไม่ปืนตังกว่าเดิมหรอจะจเป็นลักน้ะ เราหิวโลน่ะเราอ่ะ มันคือบทเรียนคนเป็นคนไม่ไปเรียนบทเดิมโอ้ยบทเดิมเรียนไปจบทุกทีบทเดิมเนี่ยเวอร์จ่ดไปเรียน,นไปเรียนหนังสือเล่มอื่นได้แล้วอย่าอยู่บทเดิมเลยอย่าอยู่กับบทเดิมเลยครับมนคมควันนี้นะ คองโปรอันนี้ฟังแล้วน้ำตาไหลอนนี้ป่ะไเหลือไม่ต้องห่วงไปเหนียวังมเหลือจัดไปมาไปรุ่นไปเลย For our future, it's spirit. It's slain. Your team has destroyed destroy a, a turret. Ultimate, not ready yet. We always pay a price for our errors. The world is changing. I want to spend my whole life with you, spirit. I'm going

จะทำร่างแบบจะได้ไม่เสียเวลาทำตัวนี้ประโยชน์จะได้ดูรวย ไปบวกคนได้น้อยกว่านะถึงเราจะเงินนำก็เถอะคุยได้นะเม็ดขาก็ค่อนข้างจะเล่นนอยมั่ไหมได้อัป่ะถอยอยอย The greatest of all time, born of the greatest sincerity. She and I. này bố ơi Lo bằng này, lo bằng này Lo bằng này nắng xuôi Ao lơi, กรลโดดหายแล้วเรลเอาเริ่มเคีย์กนด้วยนะกดไว้ให้มันเกิดทุกคน กอลัมเอาฟาร์มอะไรกอลัมเราปล่อยล่างแล้วก็มังกรได้เราจะเอามังกรก่อนแล้วค่อยปล่อยผู้หลัก็ได้ ดูควาได้เปร,รียบไว้ก่อนต้องรีบปล่อยกันให้ถึงเลย whole life assemble on pursue the enemy you're too mm -hmm. weak to fight back hey, retreats right. from the markers so, so humans, humans and spirits can so your hair has destroyed a turret <laughs> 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 อีฟโออีฟหนีไปอีกอ้ามันฟาร์มฟีทุกคนย้ห้มันฟาร์มฟีสว

gì y măng gì Victory. ui, Victory. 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 thank <laughs>